ปิตาศาสชะกัมมะปิตาแปลว่าพ่อเจ้านายผู้ชายคนที่รักนับถือให้ความเคารพ ศาสชะแปลว่าเพื่อนฝูง คนสนิท คนที่รักใคร่กัน กัมมะแปลว่าหน้าที่การงานการงานการกระทำเพราะหน้าที่การงานคุณ เป็นปิตาหากทำงานใหญ่ๆ ทำงานที่ขอความร่วมมือจากผู้ใหญ่ จะส่งเสริมสนับสนุนกันดี สาชะสร้างความสนิท ให้คุณได้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ สาชะปิตาเป็นตัวบุคคลเป็นกรรมะส่งเสริมสนับสนุนเรื่องการงานเรื่องการกระทำจะทำงานใหญ่ขนาดไหน หวังขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็ดีจากคนสนิทคนรอบข้างเพื่อนฝูงก็ดีส่งเสริมสนับสนุนแก่กัน กำลังดีเราจะได้เขาเป็นผู้สนับสนุนชีวิตเราให้ได้รับความสำเร็จกับความก้าวหน้าแต่ถ้ากำลังพระเคราะห์ไม่ดีเราต้องส่งส่งเสริมเขา เพราะฉะนั้น หากปีจรดาวที่อยู่ในปิตาศาสชะกัมมะ จะทำให้เจ้าชะตาขยายธุรกิจทำงานด้านหนึ่งด้านใดจะประสบความสำเร็จมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือมีเพื่อนฝูงคนสนิทให้การส่งเสริมสนับสนุน ถ้ากำลังพระเคราะห์ดีๆสนับสนุนในปีนั้นได้รับความโดดเด่น ให้การงานมั่นคงมีหน้าที่การงานที่ดี มีการขยายธุรกิจที่ดีแต่ถ้ากำลังพระเคราะห์ไม่ดีปีนั้นอย่าเพิ่งขยับขยายให้ใหญ่จนเกินตัว ค่อยๆดูประคับประคองทำกันไปดูกันไป เพราะเวลากำลังพระเคราะห์ไม่ดีไม่ว่าพื้นดวงหรือปีจรก็ตามเราต้องเป็นฝ่ายให้ มากกว่าเป็นฝ่ายรับ